สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเคสเลาะสารเหลวเคสนี้เลยนะคะ ก็เคสนี้นะคะเคยฉีดสารเหลวมา 10 ปีนะคะ แล้วก็ไม่เคยผ่าตัดมาก่อน ไม่มีประวัติในการอักเสบอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องคางห้อยเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ก็ผ่าไปปรากฏว่าเจอหนองนะคะ เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็จะเยอะไปทางฝั่งข้างซ้ายนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นฝั่งข้างขวาเราก็จะเห็นว่ามีความเป็นก้อน มีความห้อยขึ้นมาแบบนี้นะคะเช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็นมีความห้อยคล้อยแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าหลังทำเสร็จเป็นยังไง 1 2 3 นี่ ละมุนมากๆเลยนะคะนะจะเห็นว่าเป็น curve ที่กำลังดีรับกับหน้านะคะ แล้วก็เดิมเนี่ยเราจะเห็นว่าคางมันมีความเป็นก้อนใหญ่เนาะมีความห้อยลงมาค่อนข้างชัดนะคะ ตอนนี้คือเรียบเนียนรับกับหน้ามากๆเลย เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันดีกว่านะคะ นี่ตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่มีสารเหลวเนาะแล้วก็ออกไปความห้อยคล้อยก็ดีขึ้นนะคะ กรอบหน้ารับกับกรอบหน้านะคะ ทุกองศาเลยนะคะ ดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งนี้ไม่มีประวัติอักเสบเลย แต่ว่าเราจะเจอหนองส่วนใหญ่ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็สามารถเคลียร์ให้กระชับรับกับหน้าน้องเช่นเดียวกันกับอีกฝั่งนึงเลย เป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะคุณหมอแบบ
มากเลยนะต้องกอไก่หลายๆตัว
ใช่ค่ะ ตื่นใช่ค่ะตื่นมาส่องกระจกละมุนมากฟินมากเลยค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ
โอ้ดีใจดีใจที่ชอบนะคะ
ชอบมากเลยค่ะ
ดีใจที่แบบ happy นะคะ
happy มากค่ะคุณหมอเดี๋ยว ตามมาอีกแน่นอนมีอีกเยอะเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบรรยากาศการผ่าตัด น่ากลัวไหม
ชิลมากค่ะ
น่ากลัวไหม
ชิลตอนแรกนี่ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากแต่พอ ชิลมากค่ะคุณหมอบรรยากาศแบบ สบายสบายค่ะ
สบายสบาย นะคะ
ตอนแรกคิดว่าจะเจ็บแต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
นะคะ โอ้ดีใจจังแล้วตอนผ่าตอนที่แบบยังไม่ผ่าไม่เสร็จบอกว่ามีหนองตัวนั้นแบบรู้สึกยังไงบ้างเครียดไหมหรือว่า
อืม ตอนบอกว่ามีหนองเหรอคะคุณหมอโอ้
ตื่นเครียดนะลุ้นใช่ไหม
เครียดค่ะเครียดค่ะนี่ลุ้นค่ะลุ้นลุ้นเลยค่ะตกใจเลยค่ะแต่พอคุณหมอทำออกมาแล้ว
หายเครียดแล้ว
หายเครียดแล้วค่ะชอบชอบกับหน้านี้มากค่ะอยากให้เป็นแบบนี้ไปตลอดเลย
โอ้ดีใจที่ชอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงตอนนี้อาจจะมีอาการพูดไม่ชัดอาจจะเป็นชาปากอยู่นะคะประมาณอีก2 ชั่วโมง
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่รู้สึกอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอเป็นเบาๆรู้สึกเบาๆคาง
อ๋อ
เหมือน
ไม่หนัก
ไม่หนักค่ะ <laughs> รู้สึกสบายสบาย
เพราะตอนนั้นมันเป็นเหมือนเราจับแล้วมันเป็นก้อนค่อนข้างใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะคุณหมอ
ใช่
ไม่ต
อันนี้ โอเค
หมดความกังวลแล้วค่ะ ขอบพระคุณคุณหมออีกครั้งค่ะ
ยินดียินดีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ไม่มีอาการอักเสบเลยเนาะแล้วเราก็
ใช่ค่ะ
มาเจอนะคะโชคดีที่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันต่อไปเนาะว่า 7 วัน
ได้ค่ะ
14 วันจะสวยขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ SOPERF CLINIC กับหมอพีชนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
พูดดีมากเลยอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณ
ขอบ